สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้ให้ความรู้ทางด้านศัพท์ดนตรีให้กับเราคำว่า semplice
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Devotion แล้วก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเจฟฟรีย์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน EP ที่ 43 นะครับ และคำที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยเป็นคำที่ง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าการออกเสียงเนี่ยจะไม่ได้ง่ายหรือสบายๆ แบบความหมายของเขาเลยนะครับผมเพราะคำนี้ก็คือ semplice หรือเรามาเรียกคำนี้ง่ายๆนะครับว่า semplice ก็ได้นะครับผมพูดกันแบบง่ายๆ เข้าปากแล้วนะคำนี้อย่างที่บอกเลยครับความหมายของเขาก็คือง่ายๆ สบายๆนะครับเป็นคำที่ไว้ใช้บอก tempo หรือความเร็วของเพลงนะฮะโดยความเร็วของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 BPM นะครับเป็นจังหวะที่ฟังแล้วมันง่ายๆ สบายๆ จริงๆนะครับซึ่งความเร็วของเพลงก็จะขึ้นอยู่ตัวผู้ประพันธ์นะครับหรือไม่ก็บางทีก็เป็น conductor ที่เขาตีความออกมาว่าเขาอยากให้เพลงนั้นยาวเท่าไหร่เพื่อที่จะสื่อถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาที่เขาอยากจะบอกผ่านเพลงนั้นๆครับผมเอาแหละวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะง่ายๆสบายๆและสั้นๆครับเพราะฉะนั้นพี่น้องรู้จักคำนี้แล้ว semplice ง่ายๆสบายๆให้เราไปฟังจากอาจารย์ศึกษานะครับว่าท่านมีอะไรจะมาแบ่งปันกับเราในวันนี้เชิญครับ
Semplice นั้น ถ้าพี่น้องเห็นวิธีเขียนนะครับมันคล้ายคลึงกับคำว่า simple simple แปลว่าเรียบง่ายและเนี่ยนะครับคือมีความสัมพันธ์กันคำว่า semplice กับคำว่า simple simple แปลว่าอะไรครับแปลว่าเรียบง่ายสบายๆนะครับ ทุกๆคนรับได้คนส่วนใหญ่รับได้ พี่น้องครับพูดถึง ใจที่สบายใจที่มีความสุข นะครับเกิดจากการที่เราต้องลดระดับความต้องการชีวิตหรือเรียกว่าลดระดับชีวิตของเราลงให้เรียบง่าย พวกเราเคยได้ยินไหมครับว่าคำว่า ตามองฟ้านะครับแต่เท้าเนี่ยต้องติดดิน นั่นหมายความว่าครับหมายความว่ากินง่ายอยู่ง่าย นะครับแต่ว่านิมิตวิสัยทัศน์เนี่ยกว้างไกลและสูง ตรงนี้ครับคือสิ่งที่เป็นคำอธิบายฝ่ายจิตวิญญาณว่า ชีวิตของเรานะครับสมถะ นะครับกินง่ายนอนง่ายอยู่ง่าย นะครับไม่เรื่องมาก ชีวิตของเราเนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ได้เรื่องมากจริงนะครับลองดูคนยากจนคนที่ใช้แรงงานนี่ครับเขาต้องการที่นอนจริงๆก็ ไม่กี่นะครับกว้างยาวไม่กี่เมตรเท่านั้นเองอาหารที่กินนะครับถ้าเป็นอาหารที่ ถูกแล้วก็ดีนะครับก็ไม่แพงนะครับอาหารที่ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยไม่ได้แพงนะครับ พี่น้องสังเกตนะครับอากาศที่เราหายใจเนี่ยฟรีใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณไปใช้อากาศหายใจในห้อง ICU เนี่ยแพงนะครับ เช่นเดียวกันครับอาหารที่อยู่ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับไม่ได้แพงมากแต่ถ้าคุณไปกินสเต็กนะครับคุณไปกินปลาหิมะนะครับคุณไปกินหูฉลามเนี่ยแพงแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมครับมีประโยชน์สู้ของฟรีๆหรือของถูกๆจริงๆที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้กับเราเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้น simple life คืออะไรครับ simple life หรือ semplice นั้นคือความเรียบง่าย อันนึงนะครับผมอยากจะหนุนใจเตือนสติพี่น้องวัยรุ่นทั้งหลาย ผมก็เข้าไปอยู่ในภัตตาคารแห่งหนึ่งนะครับที่ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันเพราะว่ามีพี่น้องพาไปรับประทานอาหารพาไปเลี้ยงข้าว แต่ก็ตกใจครับเพราะภัตตาคารแห่งนั้นเนี่ยมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ผมก็สงสัยว่าวัยรุ่นเนี่ยเขากินดีกันถึงขนาดนี้กินแพงขนาดนี้หรือนะครับมีคนกระซิบบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ครับวัยรุ่นสมัยนี้นะครับไม่กลัวครับเพราะอะไรครับเขามีเงินครับนะเขาไม่ต้องผ่อนบ้านเพราะมีบ้านอยู่พ่อแม่เตรียมให้แล้วนะครับไม่ต้องผ่อนรถก็มีรถอยู่พ่อแม่เตรียมให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็น young professional เขาได้เงินเดือนค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็เปลี่ยนงานบ่อยเพราะว่าต้องการเงินเดือนสูงขึ้นต้องการอะไรที่ชอบที่ใช่ ฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายเงินเนี่ยไม่ simple ไม่เหมือนกับรุ่นพวกผมซึ่งเป็นพวก baby boomer แต่นี่คือการมุมมองที่ต่างกันฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าพระเจ้าเรียกร้องให้เราทำอะไร พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับบอกว่าให้เรามีชีวิตที่สมถะมีชีวิตที่เรียบง่ายต่างหาก เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเก็บหอมรอมริบไปช่วยคนอื่นครับ นะครับบางคนนะครับพี่น้องครับใช้จ่ายตัวเองเนี่ยขี้เหนียวมากเลยแต่เวลาถวายเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่พระเจ้าได้รับเกียรติพี่น้องครับ การที่เราลดระดับชีวิตให้เรียบง่ายนะครับทำให้แผ่นดินพระเจ้าขยายออกถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าพระคัมภีร์บอกว่าจงสั่งสมทรัพย์สมบัติ บนสวรรค์ ทรัพย์สมบัติในโลกนี้นะครับเป็นทรัพย์สมบัติที่ขโมยมันจะขุดช่องลักเอาไปได้ นะครับชีวิตนะครับที่อยู่ในโลกนี้มันเต็มไปด้วยของที่เจือนะครับของเจือปนของที่มันทำให้ราคะตัณหาเราเนี่ยมันอยากจะได้ขึ้นมา พี่น้องสังเกตดูนะครับแหวนเพชรเนี่ยกินไม่ได้นะครับแต่มันแพงแพง นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นแบรนด์เนมเนี่ยนะครับก็แพงหมดไปแต่ว่าก็ใช้งานได้เพื่อที่อะไรครับเพื่อได้หน้าได้ตา พี่น้องครับขอให้เรากลับมาสู่เบสิกนะครับรากฐานของชีวิตจริงๆว่าเรามีปัจจัย4ปัจจัยที่5ปัจจัยที่6พอแล้วครับ นะครับให้เรามีชีวิตที่ semplice ให้เรามีจิตใจที่สุขสบายเหมือนกับเราร้องเพลงนะครับสุขสบายสุขสบายจิตใจข้าถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่สุขสบายพี่น้องครับร่างกายของเราก็เป็นครับมีชีวิตชีวาครับร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการสร้างตัวเองซ่อมแซมตัวเองเราก็จะแก่ช้านะครับเราก็จะทำอะไรที่หลายอย่างที่จริงๆแล้วในสุดเนี่ยมันจะส่งผลกับสุขภาพของเราด้วยถ้าเรามีจิตใจที่สุขสบายมีจิตใจที่ลดระดับชีวิตทำชีวิตให้เรียบง่ายสุด semplice ผมอยากจะฝาก พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ30นะครับพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ30พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลงครับพี่น้องครับติดดินครับตามองฟ้านะครับแต่เท้าติดดินมีชีวิตที่เรียบง่ายลดระดับชีวิตของท่าน มาลดระดับชีวิตของพวกเราให้เรียบง่ายเถอะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อความสุขสำราญผ่านมาทางใจของข้า เมื่อทุกข์ทรมานพัดผ่านมา ไม่ว่าเกิดเหตุใด พระองค์สอนให้พูดว่า วิญญาณข้าสุขสบายสุขหันษา สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า จิตใจข้าสุขสบายสุขสบายจิตใจข้า ซาตานอาจราวี ความทุกข์อาจปราดังมา แต่ข้าชื่นใจเพราะคำสัญญา พระคริสต์ทรงรู้แล้วข้าเป็นผู้สู้ไม่ไหว จึงประทานพระโลหิตเพื่อไถ่ข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า จิตใจข้าสุขสบายสุขสบายจิตใจข้า บาปหนาซึ่งข้ามี ได้ตรึงไว้ ที่กางเขน พระองค์ทรงรับไว้ ด้วยเอ็นดู เดี๋ยวนี้บาปยกแล้ว ไม่คำนึง ถึงอีกเลยใจของข้า โมทนา พระ เยซู สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า จิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า ขอโปรดเร่งเวลา เพื่อตาข้า จะได้เห็น เมื่อท้องฟ้าเปิดออก มองหายไป พระคริสต์เสด็จมา พร้อมด้วยเสียงแตรสนั่น ในคราวนั้น วิญญาณข้า สุขสบาย สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า จิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า